ต่อเนื่องกันกับอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะ เอาใจสาวก EDM ก่อนวันฮาโลวีนค่ะ คุณผู้ชมกับ DARK Festival 2023 ค่ะ ฉลองกันสุดมันก่อนถึงเทศกาลฮาโลวีนกับ DARK Festival 2023 นะคะ ที่ก็ขนดีเจตัวท็อปขวัญใจชาว EDM มาสร้างความสนุกกันเพียบไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาณ Center Point Studio ค่ะ งานนี้ค่ะ Dance เขาก็เปิดประสบการณ์ใหม่กับเวทีหมุนได้แบบ 360 องศาให้ได้มันกันแบบทั่วถึงนะคะ ที่ก็มาในธีมงานถ่ายทอดบอกเล่าเรื่องราวของพระเจ้าในปฐมบทแรกค่ะ พร้อมกับขนความอลังการมาทั้งแสงสีเสียงแล้วก็เลเซอร์ confirm ความอลังการของคอนเสิร์ต EDM ปาร์ตี้แบบใหม่ที่ก็ไม่เคยสนุกแบบนี้ที่ไหนกันมาก่อน อีกทั้งยังมีการแสดงประกอบไปกับดนตรีสุดมันเอาใจชาว EDM ด้วยนะคะ งานนี้ใครที่พลาดไปบอกได้คำเดียวว่าคงต้องรอฮาโลวีนปล่อยผีปีหน้าแล้วล่ะค่ะ